ไปทำบุญกับเขาไป ไปวัดไปทำบุญ
นี่คือรูปพี่ชายของผมเองครับ บันทึกเป็นความทรงจำวันที่ 18 มีนา 67 นะครับทุกคน ดูพี่ชายผมยังรอเลยอะดูหุ่นเขาดิ ผ่านไป นี่ครับ เวลาวันเวลาผ่านไปครับ
20 ปี
ไปเอา
20 ปี
ไม่อยากจะเชื่อ จริงหรือวะเนี่ยเอะอะไรทำให้พี่ผมมาไกลขนาดนี้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยพี่ทูลตอนพี่ทูลหนุ่มๆพี่ทูลหล่อมากหุ่นโคตรดีอะแม่
เออใช่
ตอนนี้เป็นทหารอยู่ไหม
ใช่
ฮะ
ยัง
ตอนนี้เป็นดีเจใช่ไหม
อืม
อ๋อตอนนี้เป็นดีเจอยู่กรุงเทพแล้วตอนทำไมทุกวันนี้เป็นอย่างเงี้ย ตือไปไก่
ไปอยู่แถวดีเจไออยู่แถวเจดีแล้วตอนนี้
เหรอ
หากินแถวตามเจดีเลย
โอเคเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับคลิปนี้ บันทึกเป็นความทรงจำวันที่ 18 มีนา 67 นะครับนี่คือรูปแม่ผมเองนะครับทุกคนนี่ ผ่านมาแล้ว30 กว่าปีครับทุกคนดูเซ็ง <laughs> ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ดูดิ แม่ โอ้30 ปีใช่ไหมเนี่ย
อืม
อ๋อตามกาลเวลาเนาะ
ตอนนี้37ตอนนี้62
โอ้ตอนนี้ยังสาวอยู่อันนี้30นี่มีลูก3 คนแล้ว
มีลูก3 คนแล้ว
อ๋อดูดิ
37มีลูก3 คน
ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ยังดูแลตัวเองดีอยู่
อืม ยัง
ยังทาครีมอยู่ใช่ไหม
ทาครีมอยู่รักสวยรักงาม
รักสวยรักงามนะครับนี่เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับนี่เก็บไว้ดูเก็บไว้ดู ขอบคุณมากครับแม่นี่ เก็บไว้เก็บไว้ บันทึกเป็นความทรงจำวันที่ 18 มีนา 67 นะครับนี่คือรูปผม3 คนพี่น้องนะครับมีพี่ชายผมและน้องชายนะครับ
อ่าชัด
จากเล็กจนโตกี่ปีแล้วนะ
จากเล็กจนโตกี่ปีผ่านมาแล้ว30 ปี
30 ปีใช่ไหม
อ่า <laughs>
โอเคเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับทุกคนนี่เห็นไหมดีมากเลยนะ
สวยสวย
เราทำเป็นคลิปวิดีโอไว้
สวยสวย
นี่คือรูปแม่ผมกับพี่ชายนะครับเมื่อ40 ปีที่แล้วนะครับทุกคนนี่ดูครับดูเอาภาพนี้เราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับวันที่18 มีนานะครับ67นะ นี่ ไอ้หันหน้ามาดีดีดินี่เด็กน้อยลูกแง่ดินี่
ติดขาหักพอดี
ไหนไอ้บี้ล่ะ
โอเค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 เออน่ารักเว้ยน่ารักดีน่ารัก
ไม่ได้เข้ามา
อ่ะ บันทึกเป็นความทรงจำวันที่18มีนา67นะครับนี่คือรูปคุณพ่อผมเองนะครับพ่ออ้วนนะ ได้จากโลกนี้ไปแล้ว